กราบสวัสดีนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ SPinK K Steve นะครับ ก็ นี้ผมจะมาทดสอบสังคมนะฮะ ในเซิร์ฟ MC Seksin นะฮะ เป็นเซิร์ฟ Server Diamond เอ้ย Survival นี่นะSurvival Diamond 1 นะฮะ ของ mc-seksin.net นะฮะ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันเนาะ เราผมขอเอาของกันแล้วกัน นะฮะ เดี๋ยว อย่างนี้แล้วก็เก็บของไป เรามาสุ่ม TP กันนะฮะว่าจะมีคนรับหรือเปล่านะฮะ แล้วก็ถ้าเขารับ TP ผมจะเอาของนะ ไม่ TP ไม่ได้นะฮะ ไม่เป็นไรคนนี้ TP ได้นะฮะ เขาจะรับหรือไม่นะฮะ เรามาดูกัน นะฮะ เดี๋ยว รอ1 นาทีแล้วกันถ้าเขาไม่รับคือ เขาไม่ให้ เขาไม่อยากรับอ่ะเพราะเขาไม่ว่างแน่นอนเนาะ นี่ผมขอโทษนี่เดี๋ยวเราขอ TP ไปหา โมโซโล่นะฮะ โมโซโล่ แบบนี้ก็ได้เหรอ นะฮะ เดี๋ยวเรา TP ไปหาใครใครก็ไม่รับเลยนะฮะ อ๋อเขาบอกแป๊บนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเขาต้อง อ๋อ มีคน TP มา เอ้า ผมขอของหน่อยครับ ผมขอของหน่อยครับ จอดนี้เขาจะให้หรือเปล่านะฮะ อันนี้ไม่รู้นะ นี่เขาจะพาไป บ้านหนึ่งฮะ ผมก็ตามเขาไปเลยเนาะ เขาจะให้อะไรนะฮะ โอ้ ขอบคุณนะฮะ ขอบคุณ คุณ ครับ พี่ อ๋อ ก็มีคนให้แล้วนะฮะ ถือว่าดีเหมือนกันนะฮะ ก็ เป็นของที่หายากเหมือนกันนะ เพราะมันเป็น silver อะเนาะ คนฮะ เดี๋ยวเราจะสุ่ม TP ไปอีก อ๋อ ได้มาอีก2บล็อกนะฮะ ขอบคุณ ครับพี่ เดี๋ยวเราไปละ เข้าไปแล้วนะฮะ เดี๋ยวพี่ไปหาคนนี้กัน เดี๋ยวผมจะขอสุ่ม พี่คนนี้แล้วกัน คนนี้ก็จะให้อะไรไหมเรามาดู รับทีพีละโอ้พี่มิ้นนะ พี่มิ้นใช่ไหม น่าจะพี่มิ้นนะ รอ ขอของหน่อย เดี๋ยวเราจะมาดูนะฮะเขาจะให้อะไรไหม เดี๋ยวผมจะ พิมพ์ไปอีกรอบแล้วกันเนาะ เอ้ย skin ผู้หญิงนี่นะ ชิบหายละ ชิบหายน่าจะ สุดสวยแน่นอน นะตอนไหนอะไรอ่ะ พี่ครับผมขอของหน่อยเขาไม่ให้นะฮะ อย่ามาตอแหล What นะครับเขาไม่ให้นะครับ ไม่เป็นไรนะฮะ เขาเป็นคนนี้น่าจะ น่าจะเรื่องเขานะครับ แล้วเราจะไปสุ่มคนอื่นอีกก่อนนะ ตอนนี้ผมรู้สึกว่า เอ้า หลุดครับ นะฮะเดี๋ยวผมขอบายแล้วนะครับเพราะ ไม่รู้อะไรหลุดนะครับเซิร์ฟเวอร์น่าจะหลุดนะ